เอ๋ร้องเพลงดี .com และข้างๆครูคืนคุณ
บีทปีชาชัยครับผม
และคุณ
แฟ้มอณภพครับผม
ขยับเข้ามาอีก เดี๋ยวตกเฟรมเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนแก่งกระจานนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษที่เรามาดู location กัน เพื่อว่าครูจะจัดกิจกรรม โชว์พลังเสียงของนักเรียนร้องเพลงดีค่ะ แต่นอกจากที่ครูจะมาเที่ยวแล้วอ่ะครูก็ยังมีให้ดูวิวดูทิวทัศน์ดูบรรยากาศ แดดร่มลมตกแบบนี้ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของเข้าปาก มีใครเคยได้ยินคำว่าเข้าปากบ้างคะ ศัพท์คำนี้ค่ะ มันจะใช้กับกลุ่มของนักร้องนักดนตรี เป็นมืออาชีพกันเลยทีเดียว เพราะว่าเวลาที่เราจะต้องร้องเพลงใดเพลงหนึ่งเนี่ย จะต้องมีการทำการบ้านกับมัน มีการแกะเพลงนะคะ กระบวนการขั้นตอนทุกอย่างนั้นไม่ได้เรียนรู้เนื้อเพลง แกะเพลง ในกระบวนการนี้นะคะครูก็มีสอนอยู่ในร้องเพลงดีสตูดิโอนะคะ คำว่าเข้าปากหมายความว่าอะไร หมายถึงเวลาที่เราร้องเพลงแล้วเราเหมือนกับเป็นเจ้าของเพลงนั้นเองเลย เรารู้สึกเหมือนกับว่าเพลงเพลงเนี้ยเราร้องยังไงอ่ะมันก็ลื่นไหลแบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลองมาฟังศิลปินหน้าใหม่ไฟแรงคุณบีทปรีชาชัย เขาเป็นเจ้าของบทเพลง บอกใจเจ้าของ ซึ่งกำลังจะได้ดู เอ็ม วี เร็วๆนี้นะคะ ครูก็เพิ่งจะโพสต์อ้อลืมแชร์มาที่เพจนี่ โพสต์ teaser แล้วเดี๋ยว จะแชร์มาให้ดูนะคะว่า เพลงบอกใจเจ้าของนั้นมีความเพราะขนาดไหน วันนี้มีสองท่านเลยนะคะ ก็เป็นนักเรียนรุ่นแรกๆของครูนะคะ ตั้งแต่เปิดสตูดิโอมา เดี๋ยวลองให้คุณบีทลองบอกดูซิว่าเข้าปากเนี่ยในความหมายหรือว่าในสิ่งที่คุณเข้าใจหรือไปทำมันแล้วเนี่ย ได้ผลลัพธ์อย่างไรเป็นอย่างไร
ครับผม คำว่าเข้าปาก ทีแรกเรียนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้วครับเพิ่งมาเข้าใจตอนที่มาเรียนจริง ๆ จังๆกับครูครับ ร้องเพลงให้เข้าปากยังไงสำหรับตัวผมที่ความเข้าใจของผมก็คือ เวลาร้องให้เข้าปากเนี่ย เพลงนี่จะร้องไปแบบเราไม่ต้องกังวลเลยฮะเขาจะออกมาเป็นอัตโนมัติเลย จากที่เราซ้อมมาให้เข้าปากนะฮะ ร้องแต่ละท่อนละท่อนหางเสียงต้นเสียงปลายเสียงอะไรอย่างเงี้ย จะไม่มีสะดุดเลยครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปไปไปพะวงเนื้อเป็นหนึ่ง
คือเนื้ออะไรเนี่ยมันก็คือมันเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
ลูกเอื้อนลูกคอเทคนิคใดๆ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
จะออกมาเองโดยอัตโนมัติครับ
แล้วกว่าที่คุณจะทำให้มันเข้าปากเนี่ย คุณต้องทำการบ้านหนักกับมัน
ทำหนักมากครับ
นานแค่ไหน หนึ่งเพลงอะ
หนักมากครับ แต่ละท่อนผม
แบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับครูสอนแบบนั้น
ค่ะ
ร้องวันละท่อนหรือสามสามวันหนึ่งท่อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยฮะร้องอยู่ซ้ำไปซ้ำมาครับ
คือจนเชื่อมั่นก่อนว่าท่อนท่อนนั้นมันเพราะสำหรับคุณแฟมเป็นยังไงเข้าปาก
คุ้นชินออกมาเพื่อที่จะเข้าปากให้มันอ่าลื่นไหลในบทเพลงแต่ละเพลงที่เรารู้สึกว่าเราจะเอามาออกมาร้องแต่ละแต่ละเพลงของเรา
ครับ
อย่างของผมเนี่ยมันก็จะมีเพลงที่เราใช้ฝึกใช้ออกเป็นร้องในงานเลี้ยงต่างๆ
อ่าฮะ ทีนี้ไออาการของการฝึกฝนเนี่ยระหว่างเพลงประกวดกับเพลงที่ร้องเพื่อสนุกเล่นๆเนี่ยต่างกันไหม
อ๋อก็ค่อนข้างต่างนะครับ
เพราะว่าเราจะทำการบ้านครูพูดถึงเรื่องของไดนามิกเสียงกับอารมณ์เพลงนี่เกี่ยวกันด้วยไหม
เกี่ยวหมดเลยครับ
ค่ะ
สำคัญทั้งหมดเลย
ใช่
คือมันหมายถึงการถ่ายทอดที่เป็นองค์รวมทั้งหมดเหมือนมีอยู่แล้วเครื่องปรุงที่ครูให้ไปมันเป็นเหมือนเครื่องมือมันเหมือนพวงเครื่องปรุงที่มันมีทั้งหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดมันความแซ่บกลมกล่อมนั้นอยู่ที่ฝีมือคนปรุง
ครับผม
นะคะทีนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ไอการเข้าปากเนี่ยสำหรับคุณใช้เวลานาน
ก็จริงๆแล้วการร้องเพลงเข้าปากผมว่ามันใช้เวลาฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครู
ครับ
หนึ่งแล้วหนึ่งเพลงอ่ะแซมทำการบ้านกับมันนานแค่ไหน
อืม หนึ่งเพลงเนี่ย โอ้
เหมือนตอนวันแรกที่
อย่าง อย่างน้อยต้องมี
ที่เราเปิดคอร์สเรียนกลุ่มผ่านคอร์สสิบชั่วโมงมาแล้วแล้วก็บีสกับแฟมเขาก็มาเรียนกลุ่มด้วยนะคะวันแรกเนี่ยก็คือเอาเพลงเดิมอ่ะที่เคยเรียนแล้วนั่นแหละ
ครับ
ใช่
มาให้เดี่ยวสองคอร์สบีสก็ผ่านมาเดี่ยวสองคอร์สแล้วมาเจอคอร์สกลุ่มกันเป็นนักเรียนเก่าเป็นยังไงพอทิ้ง
ก็ ทิ้งไม่ได้ไม่
<laughs> พอทิ้งไม่ได้ร้องมัน
ไม่ได้ทิ้งหรอกครับคือประมาณว่า
อ่า
หลังจากนั้นประมาณสักหนึ่งเดือน
ห่างกันไปนะ
ใช่มันน่าจะหนึ่งเดือนเนี่ยใช้เวลาที่จะเข้าปากเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอด้วยซ้ำไป
<laughs>
ใช่
ต้องเป็นเดือนสองเดือนนะ
ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลา
เพลงหนึ่งนะเนี่ยครูก็ให้ร้องเพลงเดิมที่เคยเอามาเรียน
อยู่ อ่าก็รู้สึกว่าดีกว่าเดิมเยอะเลยหลังจาก
ดีกว่าวันแรกเนาะ
อ่า
อ่า
คือเคยมาเรียนเดี่ยวอ่ะมาร้องนะคะ
ใช่
ก็ยังแบบมีตุ๊กปะตุ๊กเป๋อยู่
ครับ
ใช่ครับ
ยังมียังมีหลุดโค้งมั่งหมายความว่าเก็บลูกคอลูกเอื้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่เนียนนะคะแต่พอผ่านไปเป็นสัปดาห์ที่สาม
ใช่ ใช่
ครับผม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเราเรียนกลุ่มกันทุกๆวันอาทิตย์ก็เป็นยังไงผลงานมันเปลี่ยนไปนะ
มีการ
ใช่ครับ
นะ
ผมลื่นกว่านะ
เออ
เรื่องกว่าใช่
คิดว่า
ใช่ใช่ทั้งสองคนเลย
แฟม ร้องได้ลื่นขึ้นไหลขึ้น
ค่ะ
พัฒนา
ครับ
เพราะว่าในวันกลุ่มเนี่ยก็มีอาจารย์ต้นปักเกอร์ด้วยมาช่วยเป็น commentator นะคะ
ใช่
เราก็จะครูกับอาจารย์ต้นปักเกอร์เนี่ยจะเป็นเหมือนกรรมการที่แบบในรายการอย่างเช่นดวลไมค์ชิงทุนอะไรอย่างนี้เลยนะคะก็ให้ การ บอกเอ่อจุดบอด จุดที่จดกันไปแล้วไปทำกันบ้านต่อ หลังจากนั้นที่ที่
ใช่ครับ
ผ่านไปคอร์สกลุ่มวันแรกแฟนไปทำกันบ้านยังไงเพิ่มมั่ง
ก็ ฝึกร้องเยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เอาคำ อ่า เอาคำชี้แนะจากอาจารย์ต้น แล้วก็ครู
ค่ะ
ไปฝึก ทุก ทุกวัน
อืม
วันละ สาม เวลาเลยก็ว่าได้
เพิ่มการฟังด้วยไหม
เพิ่มการฟังด้วยครับ
ฝึก ear training ค่ะเพิ่มการฟัง
ยี่สิบ รอบ
อ้อโห
ยี่สิบ รอบ
นี่เนาะจริงๆน่าจะเกินเพราะว่า
ครับ
พอพอพอได้ การคอมเมนต์ไปเนี่ยทุกคนก็จะไปทำการบ้านที่มันหนักขึ้นแล้วบีทล่ะ
ครับ วันนั้นผมถูกอาจารย์ต้นคอมเมนต์บอกว่าเพี้ยนต่ำ
อืม อือฮึ
เพี้ยนต่ำ เพี้ยนต่ำ ผมก็ไม่หาความหมายครับ ว่าเพี้ยนต่ำคืออะไร ก็ไปตีความหมายว่าตัวเองร้องแบบไหนถึงได้ออกมา
ค่ะ
ฟัง ฟัง ฟังว่า
โอ้เกินวันละยี่สิบเอ็ดรอบเลยอืม
เกินครับ ฟังเกินครับ
ฟังวนซ้ำเพลงเดียวค่ะ
ใช่ฟังอยู่เพลงเดียวท่อนเดียวที่ ที่อาจารย์เขาคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็มาหาเหตุผลกับตัวเองว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมถึงเพี้ยนต่ำ
อือฮึ
ก็ได้เหตุผลมาครับ ว่าทำไมถึงเพี้ยนต่ำครับ
ค่ะในส่วนของการสอนของครูนะคะครูก็จะ บกพร่องของนักเรียนแล้วก็จะให้เทคนิคเสริมอย่างเช่นของแฟ้มเนี่ยแฟ้มปกติที่เสียงเขาพูดอะค่ะเขาก็จะมีติดเสียงเหมือนเสมหะหรือเสียงแอะแอะมาแบบแล้วครับครูอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเสียงแบบนี้นะคะดังนั้นพอเขาติดวิธีการพูดแบบนี้เขาก็จะติดพอโดนทักบ่อยๆทักบ่อยๆเขาจะเริ่ม จับตัวเองทันแล้วเขาก็จะเริ่มแบบปรับปรุงการเปล่งเสียงออกมานะคะ
มันเหมือน
มันเหมือนเศษลม
มันเหมือนมีเสียงเพิ่งตื่นนอนอยู่ใน
อ่าใช่ใช่
ในในใน
เป็นอย่างนี้นะคะแต่ที่ไอ้เพลงลูกทุ่งเนี่ยมันไม่เหมาะกับการใช้ถามว่าเทคนิคนี้โอเคนะคะไม่น่าจะโอเคก็คำว่าเข้าปากนะคะครูอธิบายอย่างนี้เพิ่มเติมนะคะ การที่เรา ฟังเพลงนั้นจน เอ่อรู้ถึงจังหวะ intro ดนตรีโซโล่จบโซโล่เข้าร้องท่อนไหนเขาเอื้อนยังไงลูกคอตรงนี้เอื้อนกี่ชั้นนะคะหางเสียงเขาเก็บยังไงนะคะแล้วก็เทคนิคในระหว่างทางอีกว่าการนั้น
ครับ
smooth แค่ไหนนอกจากนั้นแล้วเมื่อเราฟังแล้วถ้าเราไม่ฝึกที่จะร้อง
ใช่ครับ
อ่ามันก็จะเป็นแค่เข้าหูนะคะมันจะไม่ได้เข้าปากเพราะนั้นการเข้าปากหมายความว่าเมื่อคุณฟังมันด้วยรายรอบแล้วคุณต้องนั่งทำการบ้านโดยการเอาเนื้อเพลงนะคะบางคนอาจจะถนัดที่จะปริ้นออกมาเลยหรือบางคนอาจจะต้องเขียนมัน
ใช่เข้าใช่ <chuckles> ครับ
แต่ว่าคุณจะต้องทำ การบ้านด้วยการทำสัญลักษณ์หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำให้รู้ว่าตรงนี้เขาเอื้อน เอ่อสี่ครั้งนะ หางเสียงอันนี้เขาจะร้องขึ้นสูงนะหางเสียงนี้เขาจะลงต่ำอย่างนี้นะหรือเขาจะทำคลื่นแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเรามาฝึกเนี่ยให้ฝึกทำทีละท่อน
ครับ
นะคะ
ใช่ครับ นี่สำคัญ
เพลงเนี่ยมันจะมีท่อน A ท่อน B นะคะท่อนฮุกแล้วก็ท่อน C แล้วก็จะมีโซโล่
ทีละท่อน
แล้วก็จะกลับมาเป็น hook กับ C จบประมาณแบบนี้นะคะ ถ้าเป็น pattern ของการร้องเพลงในสามถึงคล้ายกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ยคุณทำการบ้านทีละท่อน ฝึกร้องทีละท่อนจนเข้าปากท่อนนั้นก่อน แล้วจึงค่อยเดินทางไปท่อนต่อไปท่อนที่สองถ้ามันแบบเฮ้ยโอเค มันไม่ต้องนึกอะไรแล้ว มันลื่นไหลมัน flow ลูกคอก็เก็บเนียนแล้ว ลูกคอมีเนียนไม่เนียนด้วยนะ
ใช่ครับ
อย่างคราวที่แล้วเนี่ยแฟบครูเคยบอกไปแล้วว่าให้เก็บคำว่าแล้วเนี่ยเท่านี้ก็สุขใจแล้ว
ใช่
เก็บแบบนี้นะคะแฟมก็ลืมไปครูก็มานั่งเฮ้ยแล้วล่ะเก็บยังไง อย่างเงี้ยค่ะบางทีคำเดียว
ใช่ครับ
คำเดียวก็บางทีหนึ่งลมก็มี
ใช่
หรือสองคำหนึ่งลมก็มีอันนั้นถ้าเกิดลมคุณไม่พอคุณจะเล่นไอ้แล้วลูกเมื่อกี้ของครูไม่ได้
ใช่ ไม่ ไม่พอครับ
ไม่ได้ไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงอ่ะน้องแฟมลองร้องสิ
ไม่ถึง
เท่านี้ก็
โดนเคี่ยวไปนะคะ
โดนเคี่ยวไป
โดนเคี่ยวนะคะถึงจะได้เบอร์นี้นะคะส่วนคุณบรีสเนี่ยตอนที่ไปเข้าห้องอัด
ครับ ครับ
เพลงบอกใจเจ้าของก็จะมีอยู่ท่อนไหนนะที่ที่ครูเน้น
ท่อนที่ครูเน้นก็คือหนักๆมากก็คือหลังท่อนฮุกครับปลายท่อนฮุก
อ่า อ่าฮะ
ที่บอกใจเจ้าของนะครับ
อ่าอ่าท่อนจบพอดีใช่ไหม
อ่า ท่อนจบอีก
ที่ที่ที่ท่อนจบที่จะต้องเล่นเล่นลูกคอแบบเป็นเป็นคลื่นเยอะเลยฉะนั้น
อ๋อตัว ใช่ใช่ครับ ตรงนั้นเทคเทคเทคนิคเยอะมากครับตรงนั้น
ถ้าเกิดลม ลมไม่พอจะเล่นตรงนี้ไม่ได้อ่ะไหนลองร้องท่อนฮุกยาวไปจนจบท่อนจบสุดท้ายเลย
ไม่ได้ครับ อ่าท่อนจบสุดท้ายเนาะ
ค่ะให้ฟังนะคะบอกใจเจ้าของ
บอกตัวเองต้องไหว
เพื่อคนที่รัก
อ่า เพื่อคนที่รักก่อนเนาะ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับท่อนฮุกคนภาพหลังคารูรั่วยามฝน ที่คนเปียกปอนนอนหนาว ยามเหนื่อยคราคำพ่อแม่ว่าว ตั้งใจไฟดีอดเอา เตือนไว้บอกใจเจ้าของ หัวใจให้ไปสุดฝัน วันของเรา ได้กลับคืนบ้านนา ตามสัญญาพร้อมหน้าคือเก่า จะเหนื่อยจะหนักเออคนคอย จะเหนื่อยจะหนักทนเอา เฝ้าทาแน่เด้อ คนคอ ย
โอ้โห ขอลูกเมื่อกี้อีกสักทีได้ไหม
ยอด
เฝ้าทาแน่เด้อ
จะเหนื่อยจะเหนื่อยจะหนักอะ
คอ
นี่ศิลปินบ้านเพลงครูจ๊ะเอ๋ค่ะ
ย
เพลงนี้ก็ครูก็แต่ง จาก เรื่องจริงเนาะ
ทั้งน้ำตาครับ
จากเรื่องจริง ของทุกคนเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
แต่งไปก็ร้องไห้กันไปครับ
เออแต่งไปก็ร้องไห้ไปแต่ละท่อนแต่ละท่อนกว่าจะกลั่นกรองออกมาได้นะคะ
กลั่นออกมา
ครับ
เต็มฉบับ
เร็วๆ เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ภายในเดือนนี้ค่ะ
อีกไม่นานครับผม
อาอาจจะเป็นวันที่เก้าธันวาอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวครูแชร์
อาใกล้แล้ว
.com เทคนิคดีๆที่ใครๆก็โอเคอีกรอบหนึ่งวันนี้เนี่ยเราอยากจะฝากอะไรกับ ผู้ที่สนใจหรือท่านอื่นๆที่แบบมีข้อสงสัยอยากจะ มาเรียนกับครูแต่ยังไม่กล้าไหมอ่ะลองพูดกันดูอย่างแฟมเนี่ยแฟมก็พิเศษเนาะสำหรับตอนนั้นที่แฟมติดต่อมา
ใช่ครับ
ก็คือแฟม ติดต่อครูว่าอยากเรียนมากเลยขอผ่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็ให้ผ่อนนะคะจนได้มาเจอกัน โอ้โหนี่เป็นเป็นปีแล้วนะครูว่านะ
เป็นปีเนาะ
เพราะว่าแฟม
ตั้งแต่เริ่มเลย <chuckles> ตั้งแต่เริ่มทักครูไปเลยอะ
ตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะคือ
เป็นปีแล้วแหละ
อ๋อ อ๋อครูครูเปิดสตู
เป็นปีแล้ว เป็นปีแล้ว
เนี่ยเดือนนี้ก็
ใช่
จะจะ
คริสต์มาสอีกแล้ว
ปีแล้ว
จะชนนะ
นะคะก็จะปีแล้วนะคะ
ปีแล้วจำได้
ปีแล้ว
เพราะว่าตอนส่งกับครูเนี่ย
อืม
ประมาณเดือนตุลา พฤศจิกาของปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีหลังปีใหม่
อ่าใช่นี่ก็เกือบปีแล้วความ
ก็ได้
กลัวนิดนึงอะไรเงี้ยไม่กล้าที่จะทักแชทครูหรืออะไรยังไง
อ๋อ เอ่อ ไม่ต้องกังวลและลังเลอะไรเลยนะครับ ถ้าคิดจะมีรักในเสียงเพลง ก็พาตัวเองเข้ามาเลยครับ ลองคุยดู ครู ครูจ๊ะเอ๋ อ่า มีรายละเอียดบอกเรา แล้วเราก็เข้าถึงคุณครูได้ง่าย ครูพร้อมที่จะรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับ สำหรับ สิ่งที่เราอยากจะเข้ามา สำหรับตัวเรา อะไรเงี้ย เหมือนกับผมอะ ผมเข้ามา ผมก็ มีความสุขที่ได้มาร้องเพลง มาเรียนร้องเพลง จากที่เรียนร้องเพลงเนี่ย เอ่อ จากที่ร้องเพลงเนี่ย คือ คือเหมือนกับ ฝึก ฝึกจากยูทูบอะไรทั่ว ๆ ไป แต่ว่าเวลา เวลามาเรียนกับครูเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราร้องเพลงด้วยความมั่นใจ เรา
มั่นใจขึ้น
เรา เขาเรียกว่าเป็นศิษย์มีครูแล้ว วันเนี้ยเป็นศิษย์มีครูแล้ว
ใช่
ไม่ว่าเราจะไปโชว์ที่ไหนร้องที่ไหน
ไม่อายใคร ไม่อายใครแน่นอน
ไม่อายใคร เราก็มั่นใจร้องมั่นใจ แม้แต่บุคลิกภาพของผม การพูดจาของผม รวมถึงการร้องเพลงอะไรผมได้มา อยากให้ทุกคนไม่ต้องกังวล ไม่ต้องลังเลครับ ตัดสินใจเข้ามาเลยครับผม
ขอบคุณมากครับ สำหรับผมครับ การตัดสินใจของผมหนึ่งเลยครับเรื่องเงินผมก็คนหาเช้ากินค่ำอะครับอย่างที่เพื่อนหลายายคนนะเนาะ เงินหมื่นหนึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่ครับสำหรับชีวิตผม แต่ผมมานึกอีกมุมหนึ่งครับ ทั้งชีวิตของผมอะฮะผมได้มาอยู่จุดจุดนี้ ได้เป็นศิลปิน ตามเพื่อนก่อนที่จะตัดสินใจก็ลองไปย้อนดูอ่า YouTube อะครับที่ครูลงไว้เนาะ
ค่ะ
หลังๆหลังๆที่เคยผ่านๆมาลองลองไปศึกษาลองดูก่อนว่า
คุณคิดดูนะครับ
อ่าจะเขาจะใช้เทคนิคแบบไหนสอนเรา ผมก็เป็น ติดลังเลตัวนี้เหมือนกันฮะเมื่อก่อนผมก็ไปย้อนดูหลายๆคลิปนะฮะที่ครูเคยลงไว้
ไม่ ไม่ ลงทุนเนี่ย
คุ้มมาก
ถ้า